French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟังพูดอ่านเขียน
On y va!
สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเปิดเจอช่อง French Kit สนใจเรียนภาษาฝรั่งเศสช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ quoi กับ que ติดกันหรือแยกกันต่างกันอย่างไร มาดู quoi que ที่ติดกันก่อนนะคะ quoi que ที่ติดกันแปลว่า แม้ว่า ส่วน quoi กับ que ที่แยกกัน แปลว่าไม่ว่าอย่างไร เดี๋ยวลองไปดูในบทเรียนในคลิปนี้นะคะ Quoique ที่เขียนติดกันทำหน้าที่เหมือน bien que ซึ่งมีความหมายว่าแม้ว่า ตัวอย่างเช่น Quoique je comprenne ma leçon, je n'arrive pas à résoudre ce problème. ก็แม้ว่าฉันจะเข้าใจบทเรียนของฉันเป็นอย่างดี ก็คงเป็นนักเรียนนะ แต่ฉันก็ไม่สามารถที่จะแก้โจทย์ปัญหานี้ได้ ในกรณีนี้เราจะเห็นว่าสามารถแทนที่ quoique ด้วย bien que ได้นะคะ ก็ลองแทนดูนะคะ Bien que je comprenne ma leçon, je n'arrive pas à résoudre ce problème. ก็เหมือนกันเลย ก็แทนได้ แล้วก็ต้องระวังนะคะ หลัง bien que กับหลัง quoique จะต้องเป็น subjonctif นะคะ เป็นโหมด subjonctif อันนี้เห็นไหมคะ verbe comprendre subjonctif présent ก็ comprenne โอเค สามารถไปดู bien que กับ malgré ได้ในคลิปอยู่ใน playlist เตรียมสอบการเขียน มาดู quoi กับ que ที่แยกกันนะคะ มีความหมายว่า quelle que soit la chose que ก็ประมาณไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร มาดูตัวอย่าง Quoi que je dise, elle ne viendra pas. ไม่ว่าฉันจะพูดอย่างไร ไม่ว่าฉันพูดยังไง หล่อนก็ไม่มาหรอก หล่อนก็จะไม่มาหรอก ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีความหมายว่าไม่ว่ายังไง ไม่ว่าทำยังไง ไม่ว่าเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัดกัน ก่อนไปดูแบบฝึกหัดขอฝากหนังสือทั้งสองเล่มของช่อง Frenchkit20 ด้วยนะคะ เป็นหนังสือที่เรียบเรียงมาจากคลิปของช่อง YouTube Frenchkit20 เล่มแรก Apprendre le français เป็นหนังสือที่สรุปทุกอย่างสำหรับผู้เริ่มเรียน เริ่มตั้งแต่การสะกดคำการออกเสียง สอนการอ่าน แบบเรียงพยางค์เพื่อที่จะอ่านออกเสียงได้ด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถไปต่อยอดในการจำคำศัพท์อะไรได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีส่วนคำศัพท์ มีส่วนหลักภาษา grammaire ก็สามารถใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะ ส่วนอีกเล่มหนึ่ง Dialoguer en français เป็นบทสนทนา สามารถนำไปประยุกต์ใช้สำหรับการสอบวัดระดับความรู้ภาษาฝรั่งเศสสำหรับชาวต่างชาติระดับ R DELF A1 A2 สนใจหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือจุฬาเว็บไซต์ของศูนย์หนังสือจุฬา จุฬาบุ๊ก แพลตฟอร์ม Shopee และร้านหนังสือคิโนคุนิยะ ส่วนผู้ที่อาศัยอยู่ที่ฝรั่งเศสสามารถติดต่อได้โดยตรงผ่านเราทาง Facebook French Kit 2020 หรือแอดไลน์ Line ID Frenchkit20 แล้วก็ทักมานะคะ ขอบคุณค่ะ แบบฝึกหัด Choisissez entre quoi que et quoi que ก็คือ quoi que ติดกันกับ quoique แยกกันนะคะ ข้อ 1 Quoi que vous pensiez, parlez-nous-en ก็ดูจากคำก็น่าจะแปลว่าอะไรคะ แปลว่า ไม่ว่าคุณคิดอย่างไร ก็บอกเรามาเถอะ บอกสิ่งนั้นกับเรามาเถอะ ดังนั้นมันก็ควรจะเป็น quoique ที่แยกกันใช่ไหมคะ ก็คือเป็น quoique ที่แปลว่าไม่ว่าอย่างไร ถัดมา ข้อ 2 Quoi qu'il fasse, je ne veux plus être son ami แปลว่าอะไร แปลว่า ไม่ว่าเขาจะทำอย่างไร ฉันก็ไม่อยากเป็นเพื่อนกับเขาแล้ว ดังนั้นก็น่าจะเป็น quoique ที่แยกกันใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันเป็นมี il ใช่ไหมดังนั้นก็ต้องเป็น quoi qu'il ลดรูปมานะคะ ก็ต้องเป็น quoique ที่แยกกัน ข้อ 3 Tu t'en sortiras quoi qu'il arrive อันนี้แปลว่าอะไรคะ ก็แปลว่า เดี๋ยวเธอก็มีทางออกเองแหละ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ดังนั้น ก็ quoique ที่มีความหมายว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็คือ quoique ที่แยกกันนะคะ ก็คือ quoique ตัวที่ 2 ข้อ 4 Quoi qu'ils soient jeunes, ils sont expérimentés dans le domaine แม้ว่าพวกเขายังหนุ่มสาวยังเยาว์แบบยังเยาว์วัยนะคะ พวกเขาก็มีประสบการณ์ในด้านนี้ในด้านที่กล่าวถึงเนี่ย dans le domaine ดังนั้นก็ต้องเลือก quoique ที่มีความหมายว่าแม้ว่าก็เป็น quoique ที่ติดกันนั่นเอง ข้อ 5 Quoiqu'il ait fait des efforts, il n'a pas réussi à son examen. แม้ว่าเขาจะพยายามทำความพยายามอย่างมาก ทำหลายสิ่งหลายอย่าง เขาก็ไม่ประสบความสำเร็จในการสอบของเขา ดังนั้นก็ต้องเลือก quoique ที่ติดกันนะคะ ที่แปลว่าแม้ว่า คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย au revoir.